เป็นไงคะวันนี้กับงานวันนี้
ก็ตื่นเต้นนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็เหมือนอยู่กับทางฮอนาลีมาตั้งแต่ปีแรกแล้วนี่ก็เป็นปีที่2แล้วเราก็ดีใจที่ได้เห็นทางแบรนด์ว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากตอนแรกก็มีผมเป็นพรีเซนเตอร์หนึ่งคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีเรียกว่าสมาชิกเพิ่มนะครับ เป็น friend of นะครับเป็นน้องหมูเซฟแล้วก็ติตีปอกครับ
เป็นไงคะกับการแบบว่า เราร่วมงานมาเราปีนี้ปีที่สอง
โอ้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ สมมงนะครับ เพราะเหมือนแบบ เราก็เป็นตัวเล็กๆเนาะ <laughs> แล้วก็พอเห็นว่าเหมือนทางแบรนด์เขาแบบพยายามจัดใหญ่เพื่อให้แบบพี่ๆแฟนคลับ ได้มาร่วมงานด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยตัวแบรนด์ทุกคนเป็นแบรนด์เกี่ยวกับแบบเครื่องประดับสายมูอยู่แล้วเราก็เป็นผมเองก็เชื่อเรื่องสายมู แล้วแบบเราก็พยายามหาเครื่องประดับอะไรต่างๆที่แบบมันมีความมินิมอลสามารถ match กับชุดทุกเรื่องของเราได้ อย่างวันนี้ผมก็ใส่อยู่นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
มีชิ้นไหนที่มูด้านไหนบ้าง
คือหลักๆอ่ะทุกชิ้นเลยทุกชิ้นจะมูเกี่ยวกับเรื่องของแบบโชคลาภโชคดีครับผมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็ทุกคนใส่ได้เลย มีทั้งแบบต่างหูสร้อยคอแหวนแล้วก็มีกำไลด้วยครับ
มีทางไหนเป็นด้านความรักไหมหรือว่าเราแบบ lucky อยู่แล้ว
lucky lucky ใช่ไหมครับจริงๆ
เออ
lucky ทุกอัน แต่ถ้าเกิดตัดกี้ออกก็จะเป็น
เอา
luck เหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ
อ่ะให้มีการให้พี่คุณฝากแบบกับแฟนๆหน่อยสิใครที่แบบเป็นสายมูอยากมีเครื่องประดับ
ได้เลยครับ ก็ขอฝากแบรนด์ฮอนาลีด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับเชื่อเรื่องสายมูหรือว่าอยากหาเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เอามา match กับ everyday look ที่แบบมีความมินิมอลโทนเรียบหรูใส่ง่ายนะครับ ก็ฝากฮอนาลีด้วยนะครับรวมถึงอีก 2 วัน
อ่า
อีก 2 วันจะถึงงาน fan con ของผมแล้ว ก็จัดขึ้นโดยฮอนาลีนะครับตื่นเต้นมากครั้งนี้
เป็นยังไงรอบนี้เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
รอบนี้ก็ผมแบบอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับจริงๆแล้วผมมันจะมีถ่ายซีรีส์แต่ผมเบรกหมดเลย ผมเบรกถ่ายซีรีส์เพื่อที่จะมาซ้อมงานโชว์นี้โดยเฉพาะ ก็มีทั้งเต้น มีร้องเพลง มีโชว์ต่างมี special guest ด้วยเรียกว่าครบครันเลยครับ ใครที่มารับรองว่าสนุกแน่นอน
พอ spoil ได้ไหมว่าแบบเพราะว่าจริงๆเราก็แบบจัด อะไรสไตล์ประมาณเนี้ยเนอะมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ไม่มีความพิเศษจากทุกครั้งยังไง
ใช่ ผมว่าความพิเศษของครั้งนี้ทุกคนอย่างแรกคือสไตล์เพลง มันมีสไตล์เพลงที่ผ่านมาผมไม่เคยร้องแนวนี้เลย มันอาจจะแบบมีความเท่ขึ้น มีความเซ็กซี่ขึ้น แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วมีเพลงไทยครับ มีเพลงสากล แล้วก็มีเพลงจีนด้วย
เรียกได้ว่าแบบแฟนๆก็คือสามารถแบบทุกคนสามารถลองตามได้แน่นอน
ร้องตามได้แน่นอน เพราะว่าทุกเพลงเป็นเพลงที่ทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วครับ
แล้ว เราวางคอนเซ็ปต์ไว้ยังไงของงาน
คือคอนเซปต์ของ fan con ในครั้งนี้ครับมันเป็น The Saturn Sun Blazing from North Star Fan Con คือตอนแรกตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับทุกคนไอตัวธีมงานครั้งนี้ทางพี่ๆผู้ใหญ่ของทางฮอนาลีก็ปรึกษากับผมว่าแบบพี่พีทปีนี้อยากตัดเป็นธีมอะไร
อ่า
เพราะว่าอย่างของปีที่แล้วผมก็จัดเป็น feel แบบ Magic Man ไปแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้คอนเซ็ปต์ของแบรนด์อ่ะมันเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์อยู่มันคือตัวที่เป็นดาวครับทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตผ่านมีเครื่องประดับมันจะมีดาวชิ้นเล็กๆอยู่ซึ่งดาวตรงนี้มันเหมือนกับเป็น feel เป็นดาวนำทางผมก็เลยแบบเฮ้ยเราก็เชื่อเรื่องพลังดวงดาวอยู่แล้วก็เลยหยิบคอนเซ็ปต์ดวงดาวเนี้ยมาตั้งเป็นธีมใช่ครับแล้วเราเกิดวันเสาร์พี่ก็เลยแบบถ้างั้นก็คือแบบเป็นรูปดาวเสาร์เลย
เออก็ เราจะเอาดาวเสาร์ขึ้นไปบนเวทีเลยปะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
เพราะว่าดาวเสาร์อะมันจะแบบ ใช้พื้นที่นะ
เราต้องมีวงแหวนเหรอ
ใช้พื้นที่
เออใช้พื้นที่นะ
ใช่แล้วก็เรียกว่าทั้งแดนเซอร์อะไรต่างๆก็ผมเห็น prop แล้ว prop เพิ่งจะมาเมื่อวานทุกคนยิ่งใหญ่มาก ใช่ครับแล้วก็เต็มอิ่มแน่นอนครับ
อันนี้ไม่มีโหนสลิงหรือเปล่า
โหนสลิงโหนสลิงอาจจะเป็นงานช่วงสิ้นเดือน
เพราะว่าน้องชายคุณเขาก็ชอบทำอะไรแบบนั้นเผื่อคุณอยากจะแบบทดลองแบบเขาว่า
ใช่จริงๆก็โหนสลิงไม่มีแต่มียกตัวครับทุกคน
ใครยก
อาจจะถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ต้องไปรอชมที่งานนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามีเกมพิเศษเป็นอีกคนนึง ทีมไม่น่าจะยกนะ
ผมไม่น่าจะยกผมน่าจะยกไม่ไหว
หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าแต่รอชมรอชมตอนนี้ก็ยังซื้อบัตรได้อยู่นะครับ
เราหลุดแล้วล่ะเราหลุดเราหลุดแล้วล่ะ
หลุดแล้วผมหลุดแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกคือเหมือนเราตั้งใจมากเพราะแบบว่าเคลียร์ทุกอย่างเพื่อแบบจะสอบ
ใช่ใช่เคลียร์ทุกอย่างเลยครับเพราะรู้สึกว่าอยากทุ่มเทให้กับงานในครั้งนี้เพราะว่าหลายๆคนตั้งใจมางานผมเลยพี่แฟนคลับแบบทั้งในไทยบางคนลางานมาบางคนบินจากต่างประเทศมาก็เลยแบบถ้าเกิดไหนๆเขามาแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้กับเขาแบบเต็มที่ครับ
เออมันจะแบบว่ามันจะจิ้นมันจะ hot มันจะ happy แค่ไหนคะ พอจะบอกแบบlimit ได้ไหม
limit
ว่าแบบมันจะอยู่ตรงไหน
เรียกว่า ถ้าเกิดจะเท่ก็เท่สุดเลยถ้าเกิดจะ happy ก็จะแบบมีทั้งความน่ารักมีทั้งความตลกทุกคน
อ่า
แล้วก็จริงๆแล้วก็อาจจะมีความแบบ ความซึ้งอะไรปนอยู่ในโชว์ด้วยครับ
เออไอ้ความซึ้งนี่จะมีคนมาซึ้งด้วยไหมคะ
มีคนมาซึ้งด้วยไหมผมว่าทุกคนจะซึ้งด้วยตัวผมคนในงานซึ้งด้วยทุกคนเลย
แฟนๆร้องไห้เลยเหรอ
ใช่อุ้ยแฟนๆร้องไห้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมซึ้ง
แต่พี่เตรียมแล้วเหรอเตรียมบอกว่า
ผมเตรียมแล้วตอนแรกผมบอกว่าพี่ๆผมอยากเลือกเพลงนี้มากเลย
อ่า
แต่พี่บอกว่าผมจะร้องไห้ตอนร้องไหม ไม่น่าเหลือแต่ไม่เป็นไรพี่พีทลองดู
อ๋อแปลว่ามีเพลงที่เรารู้สึกว่าความหมายมันดีแล้วเราอยากร้องเพลง
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้มันรู้สึกเราอินไปกับเพลงนี้ครับเลยอยากให้ทุกคนได้ฟัง
อ่า อ่า ทำไม คือเพลงนี้เราอยากร้องให้ใครเป็นพิเศษ
จริงๆมีหนึ่งคนที่อยากลองให้ฟังเป็นพิเศษ
อ่า
ใช่แต่ว่าคิดว่าน่าจะไปบอกทุกคนในโชว์ดีกว่าครับ
ซึ่งเขาอยู่ใน งานนั้น
เขาอาจจะอยู่กับผมตลอดเวลาก็ได้
แหวนดาวเสาร์
อาจจะเป็นวงแหวนดาวเสาร์อยู่กับผมตลอดเวลา
คือ หมุนอย่างเงี้ยเหรอไม่ไหวเลยเหรอ
ใช่ วนวนอยู่รอบตัวผมใช่
เลยเหรอ
เผยบทโชว์แล้วลูก
อีก2 วันไม่ต้องเลยนะ
ยี่สองไม่ต้องแล้ว
แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ชอบมูด้วย
ใช่ใช่ครับก็ชอบมูอยู่แล้วบางทีถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็จะไปไหว้พระสวดมนต์ครับหรือว่าถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆอย่างน้อยที่บ้าน ก็จะสวดมนต์ขอพรครับผม
เคยมูแล้วได้ในสิ่งที่ต้องการไหม
เคยมูแล้วได้ไหม ได้ทุกอย่างครับ
จริงเหรอ
ใช่
ที่ไหนอะ
ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอลูกหนูเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ได้ทุกอย่างเพราะว่าเหมือนผมก็พยายามแบบอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าผมมันจะขอแบบไม่ว่าจะเจอที่ไหนก็ตามจะขอแบบขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามผมรู้สึกว่าตัวผมได้รับสิ่งดีๆมาโดยตลอดไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งผู้คนที่ได้พบเจอครับมันก็เลยถือว่าแบบนี่เป็นพรที่เราไม่ว่าเราจะขอที่ไหนเราก็ได้ครับ
แปลว่าเราก็มีเทคนิคในการที่แบบจะขอว่าแบบจะขอยังไงเพื่อให้ได้หรอ
ใช่จริงเทคนิคผม
มีบอกได้ไหมบอกได้ไหมแบบ
มาเชื่ออย่างหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารับรู้ภาษาเราออก <laughs> ใช่ผมรู้สึกว่าแบบแค่เราตั้งใจแบบขอเขาจากใจจริงๆสักหนึ่งข้อขอไปเลยแล้วผมเชื่อว่าท่านจะให้
เออ
ใช่
แต่คือเรื่องเครื่องประดับเราก็มีเครื่องมือ
ใช่เรื่องเครื่องประดับด้วยเพราะว่าผมคิดว่าท่านอยู่กับเราตลอดครับบางทีแบบว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ไปนะสถานที่ที่เขาอยู่แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องประดับที่แบบเป็นสิ่งที่เหนี่ยวจิตใจผมเชื่อว่าเขาได้อยู่กับเรา
แปลว่าทุกครั้งที่ออกจากบ้านหรืออะไรเงี้ยมันเราก็ต้องมีที่แบบว่าอ่ะวันนี้ไปงานนี้ควรจะใส่อย่างนี้อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
มีตารางสีเสื้อมงคลไหมลูก
สีเสื้อมงคลอาจจะแบบเปิดตารางดูแล้ววันนี้ใส่สีไหนดีวันนี้ห้ามใส่สีไหน ใช่
ทำปะ
ใช่ผมจะ
ทำทุกวันเลยเหรอ
ทำก็ถ้าเกิดว่าบางวันไม่มีงานก็จะทำทุกวันผมล่าสุดผมไปดูหมอดูมาหมอดูบอกว่า พี่พีท ปีนี้นะพี่พีทพยายามอย่าใส่สีดำ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่แบบว่าต้องออกไปทำงานใส่สีดำได้แต่ถ้าเกิดเป็นวันอื่นพยายามอย่าใส่สีดำผมก็ไม่ใส่สีดำเลย แต่ว่าในตู้ผมมีแต่เสื้อสีดำครับก็เลยต้องรื้อตู้ใหม่
อ้าวแล้วสมมติที่ว่าอ่ะโอเคเราเป็นงานแล้วแบบว่าเราต้องใส่สีที่มันแบบ ไม่ถูกกับเราอ่ะเรามีวิธีแก้ไหม
อันนั้นท่านเทพยกเว้นให้ครับ
ใครบอก
อันนี้เราคิดเองเหรอลูก ดิวกับท่านเทพไปแล้ว
ท่านเทพดีลกับท่านเทพไปแล้วว่าผมขอนะครับงาน
จริงเหรอ
ตามธีมงานอาจจะต้องใส่บ้างเล็กน้อยท่าน
คือก่อนออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ท่านบอกโอเคครับ
บอก
ท่านบอกโอเคด้วย ท่านบอกตอนไหนลูก
แปลว่าจริงๆเป็นคนมีความเชื่อเรื่องนี้
ใช่ใช่ครับ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะน้องเอ
ขอบคุณนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ